สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอคุกกี้ซอฟช็อกโกแลตจิ๋วค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด Subscribe ให้ฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะเทเนยละลาย 100 กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่ง 50 กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ และน้ำตาลทราย 50 กรัม เกลือ 1/2 ช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย และเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นฟางจะตอกไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เทลงไปเลย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อจะฟูขึ้นและเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำแป้งสาลีอเนกประสงค์ 200 กรัม และผงฟู 1 ช้อนชาร่อนลงไปพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นฟางจะใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมและคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ตอนที่คนนะคะพยายามปาดแป้งตรงขอบลงมาผสมด้วยกันด้วยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ ฟางจะใช้ช็อกโกแลตชิพ 100 กรัม เทลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ฟางจะทำการปั้นเจ้าคุกกี้นะคะ โดยขนาดประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ปั้นแล้วนำไปวางบนกระดาษไขได้เลยนะคะ หลังจากที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟางจะใช้ตัวช้อนชาเมื่อกี้กดตัวคุกกี้ให้แบนลงนิดหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ จัดระเบียบเล็กน้อย พยายามอย่าให้ตัวคุกกี้อยู่ชิดกันมากนะคะ เพราะเวลาอบออกมาคุกกี้อาจจะติดกันได้ค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 160 องศาเวลา 10 นาทีนะคะ หลังจากครบ 10 นาทีแล้ว ฟางจะทำการกลับด้านของคุกกี้ค่ะ จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดต่ออีก 5 นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟางจะทำการพักตัวคุกกี้ให้หายร้อนประมาณ 5 นาทีนะคะ คุกกี้ซอฟช็อกโกแลตจิ๋วพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะ ถ้าทานไม่หมดใส่โถปิดฝาไว้ทานได้หลายอาทิตย์เลยนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ